ใช่ สงสัยว่าผ้าห่มฝุ่นจะเยอะ มีกลิ่นตุ่ๆด้วย เดี๋ยวเอาไปซักดีกว่า มันแน่นไปอ่ะ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน ก็จะมีเครื่องเล็ก แบบฝาหน้า แล้วก็มีแบบฝาบนด้วยครับ มีที่หยอดเหรียญ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าครับ ร้านนี้ก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ น่าดีมากๆเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องอบผ้า แต่ละเครื่องเขาก็จะมีบอกนะว่าต้องหยอดกี่ดอล เท่าที่เห็นเครื่องนี้เป็นเครื่องใหญ่ เขาให้หยอดเครื่องละ6 ดอล ยังมีที่ว่างอยู่อีก ใส่ได้อีกผืนหนึ่ง โอเคเสร็จสิ้น น้ำยาปรับผ้านุ่ม เสร็จแล้วก็ หยอดเหรียญกัน เนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆ จากนั้นก็แค่กดปุ่มสตาร์ทแล้วก็จะเห็นว่าเครื่องจะทำงานกี่นาที ในส่วนของเครื่อง dry เดี๋ยวมาดูว่า1 ดอลเนี่ยเขาจะให้กี่นาทีกัน เครื่องเสียวะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้เครื่องเล็กกันครับ ได้5 นาทีครับ ทีนี้เราก็กด start รอไปรอไป ตอนนี้ผ้าแห้งแล้วครับ และแล้วภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นนะครับ ผ้าถุงใหญ่ๆเนี่ยผ้าห่มผืนใหญ่ๆเนี่ย ถุงใหญ่ๆแบบนี้ใช้เพียงแค่ 20 ดอลลาร์เองครับ ทั้งซัก ทั้งอบแห้ง 20 ดอลลาร์กับผ้าหอมๆกองโต ถูกและคุ้มมากเลยนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน จะไปทำอะไร เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ บ๊ายบาย